สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพลจะมาคุยเรื่อง AIA Prestige Club ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ถามว่าตอนนี้ค่ะสำหรับPrestige Club นะคะของ AIA เนี่ย ปกติแล้วเนี่ย เบี้ยที่ชำระเนี่ยจะต้องอยู่ที่ปีละ 250,000 เลยนะคะ แต่ตอนนี้ช่วงโควิดค่ะ มี PROMOTION ค่ะ อยู่ที่เบี้ยปีละ 50,000 นะคะ แค่ 50,000 เท่านั้นค่ะ คุณก็ได้เป็น VIP แล้วนะคะ อันนี้แพลก็ซื้อให้กับตัวเองนะคะ เป็น เกี่ยวกับความคุ้มครองเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เป็นแบบเหมาเลยอยู่ที่ 60 ล้านนะคะ เบี้ยตรงนี้อยู่ที่ 50,000 เท่านั้นนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูซิ ข้างในมันมีอะไรบ้าง ไม่เคยเป็น VIP เหมือนกันนะคะ ไม่ทราบว่าเขาได้อะไร ก็เปิดซองมาอย่าง หรูหราเลยนะคะ เอ๊ะ อันนี้เป็นยังไงเอ่ย ขออนุญาตแกะ ปึ๊บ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  <laughs> โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย เรามาดูพร้อมกัน บัตรสมาชิกโครงการ AIA Prestige ค่ะ มือไม้สั่นค่ะ มือไม้สั่น VIP เปิดยังไงอะ เดี๋ยวนะ แล้วเราก็ รู้วิธีเปิดแล้วนะคะ ก็เปิดอย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> ฉีกออกมาแค่นี้เท่านั้น อ๋อ VIP เขาไม่มีสกอตเทปนะคะ <laughs> VIP ไม่มีสกอตเทปค่ะ ก็เป็นกาวแบบ เป็นกาวแปะมาแล้วก็รู้สึกหยิบการ์ดขึ้นมานะคะ เราก็จะได้การ์ด การ์ดนี้ทำอะไร มีไว้ทำอะไร เดี๋ยวเราดูซิ โอเค expire นะคะ policy expire date ก็คือปีนี้ 2020 หมดเขตปี 2023 นะคะ ก็คือ 3 ปี เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาให้อะไรบ้าง ถือแล้วรู้สึกแพงขึ้นมาเลยค่ะ โอเค รู้สึกปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามีความคุ้มครอง 60 ล้านอยู่รอบตัวนะคะ โอเค อันแรกค่ะที่เราได้นะคะ ก็จะเป็น เกี่ยวกับออกกำลังกายค่ะ ฟรีบริการทดลองใช้นะคะ สำหรับที่ อ่านไม่ออกอะมาดูใกล้ๆหน่อยสิที่ไหนอะ <laughs> อ๋อ Olympic Club นะคะ The Olympic Club ค่ะ ฟรีบริการทดลองใช้ 1 ครั้งนะคะ และรับส่วนลด 35% ค่ะ เมื่อสมัครสมาชิกฟิตเนสแบบรายปีนะคะ อยู่แถวไหน อยู่ที่พาราไดซ์พาร์ค แล้วก็อยู่ที่โรงแรม ทินิตี้โฮเทลค่ะ and Bangkok and Bangkok Golf แหละ อ๋อ มีที่โรงแรมปทุมวันปรินเซสด้วยนะคะ ว้าว เดี๋ยวแพรจะไปลองใช้ค่ะ แต่ครั้งเดียวคงไม่ผอมต้องสมัครฟิตเนสแล้วแหละ อีกอันนึงก็คือได้โยคะ Yoga and Me ได้ทดลองคลาสฟรี 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ซื้อคอร์สโยคะราคาพิเศษเพียง 2,900 บาทค่ะ จากราคาปกติ 4,900 นะคะ ได้อะไรอีก โอ้ อันนี้ อ๋อ อันนี้เกี่ยวกับตรวจสุขภาพเข่าค่ะ คือจริงๆช่วงโควิดแพลยืนทำอาหารเยอะเนาะ แพลก็มีปวดเข่าบ้าง แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเท่าไหร่ อ๋อ เขาให้ตรวจสุขภาพฟรีนะคะ ตรวจสุขภาพเข่า2ข้าง ราคามูลค่า 2,400 บาทค่ะ ก็ไปรับบริการได้นะคะ อันนี้คือ ตรวจสุขภาพเกี่ยวกับ Bio Med Scan นะคะ เป็นทรีทเมนต์สร้างสมดุลระบบประสาทและสมอง ก็ จิ๊บคะเราต้องไปตรวจประสาทและสมองไหมต้องควรใช่ไหม <laughs> ก็แล้วแต่ค่ะ ก็คือบางอันก็อาจจะได้ใช้ บางอันก็อาจจะไม่ได้ใช้นะคะ แต่อย่างน้อยก็ได้ฟรีนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนลดสำหรับการรักษา Guest Discount 25% นะคะ ด้วยเครื่องเลเซอร์ shock wave และการฉีดเข่า อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเข่าอยู่นะคะสำหรับคลินิก Rehappy Plus ค่ะ ได้ส่วนลด 25% นะคะ โอ้ มีเยอะเลยอ่ะ เล่นกอล์ฟนะคะ แพลไม่ค่อยเล่นกอล์ฟเท่าไหร่ สำหรับคนเล่นกอล์ฟก็จะได้ค่ากรีนฟรีนะคะ 10% จากราคาปกติค่ะ โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ได้ลดเหมือนเดิมอีก 10% นะคะ เหมือนกันไหมอ่ะ 10% กรีนฟรีอะฮะ แล้วก็อันนี้คือส่วนลด 10% à la carte treatment ค่ะ เป็น à la carte treatment เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะคะ ที่ปันปุริเวลเนสชั้น 12 เกสรทาวเวอร์ค่ะ ไปใช้บริการได้ อันนี้ไม่ได้ฟรีนะคะ อันนี้ลด 10% ค่ะ อันนี้เป็นห้องพักนะคะ ห้องพัก ห้องอาหารและสปาของโรงแรม อันนี้ต้องไปที่สมุยค่ะ อันนี้ได้รับส่วนลด 10% นะคะ แล้วก็มีบลาบลาบลาอยู่ในนี้นะคะ เยอะเลย อันนี้ก็เป็นห้องพักที่ไลอาน่านะคะ และอ่านถูกไหมอะไลอาน่ารีสอร์ทแอนด์สปานะคะ สถานที่พาไม่แน่ใจที่ไหน เขาไม่ได้เขียนว่าที่ไหนอะค่ะ ก็ได้ส่วนลดห้องพักนะคะ เพียง 4,500 ต่อคืนนะคะ ช่วงนี้แหละถึงเดือนธันวาคมเลยนะคะ ดุสิตธานีก็ได้นะคะ ก็ได้บริการส่วนลดห้องพักเหมือนกัน แล้วก็เป็นแพ็กเกจลด 25% นะคะ อันนี้ที่ไหนอะ River City Bangkok บัตรชมนิทรรศการ ก็ถ้าใครมี feel art มีความเป็นศิลปะนะคะ ก็สามารถไปชมนิทรรศการได้นะคะ มีส่วนลดด้วยค่ะ 10% นะคะ ลดสูงสุด 20% อ๋อ อันนี้เรื่องกินแล้วค่ะ อันนี้ชอบค่ะ ได้ส่วนลด 25% นะคะ อันนี้แพลชอบค่ะ อันนี้ได้ใช้แน่นอน รับไวน์ด้วยค่ะ ฟรีไวน์นะคะ แล้วก็ลด 25% ค่ะ เมื่อสั่งเมนู à la carte แล้วก็ฟรีไวน์1ขวดนะคะ เมื่อมา 4 คน ใครจะไปกับแพลก็ inbox มานะคะ แล้วก็บุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์เกาหลี อ๋อ อันนี้จิ๊บชอบ ก็ราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ 690 บาทค่ะ ร้านอะไรเนี่ย กองจูเหรอ คองจู โอเคแพลเรียกไม่ถูกเพราะไม่เคยไป อันนี้ก็เป็นเอกสิทธิ์ทั้งหมดยังไม่หมดด้วย หมดหรือยังอ่ะ อ๋อ ยังไม่หมดด้วยค่ะ มีอีก พอใช่ค่ะ พอใช่ไหมโอเค แล้วเราก็มาดูกันต่อนะคะว่าอีก 2-3 ใบนี้เขาให้อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น AIA Prestige นะคะ ว่าเราได้ประโยชน์อะไรบ้าง ตรงนี้ค่ะ อย่างที่แพรบอกเลย อ่ะ ซูมเข้ามาดูนะคะ อย่างที่บอกว่า VIP อะค่ะ ถ้าจะเป็น AIA Prestige Club เนี่ย ขั้นแรกนะคะ เราจะต้องมีเบี้ยค่ะ ที่ซื้อ 250,000 นะคะ ต่อปี เราถึงจะได้สิทธิพิเศษพวกนี้นะคะ แต่อย่างที่แพรบอกอะค่ะ อย่างที่แพรบอกนะคะ ก็คือว่าปัจจุบันมี PROMOTION ค่ะ เบี้ยแค่ 50,000 บาทแค่นั้นค่ะ คุณก็ได้เอกสิทธิ์ทุกอย่างพวกนี้แล้วนะคะ ก็จะมีส่วนของ บัตรตรวจสุขภาพรายปีให้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้เป็น PROMOTION เนี้ย 50,000 บาท ซื้อเบี้ย 50,000 บาทต่อปี เราจะได้แค่ปีเดียวนะคะ ก็จะมี บัตรสัมมนาคุณในการตรวจสุขภาพดูแลสุขภาพให้นะคะ ตอนสิ้นปี เรามาดูซิว่าอันนี้เราได้อะไรอีก อันนี้ก็เป็นจดหมายขอบคุณนะคะ อ๋อ แล้วก็ Infinite Care ค่ะ ที่แพลซื้อเป็นแบบเหมาจ่ายนะคะ เขาจะมี ในส่วนของเอกสิทธิ์ด้านการบริการจัดการดูแลผู้ป่วย รายบุคคล ของ Medicare นะคะ Medicare ก็คือว่ายกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวแพลยกตัวอย่างสั้นๆ สมมุติว่าวันใดวันหนึ่งแพลรู้สึกเจ็บหน้าอก แล้วแพลไปหาคุณหมอ แล้วคุณหมอวินิจฉัยแพลว่า เฮ้ย คุณมีจุดเล็กๆอะที่หน้าอก อาจจะเป็นมะเร็งทรวงอกก็ได้แบบเริ่มต้น แพลก็มีความไม่สบายใจ แล้วก็อยากจะไป consult คุณหมออีกหลายๆคน แต่แพลไม่รู้จักคุณหมอเกี่ยวกับทรวงอกเยอะๆ บริการของ Medic อะค่ะ ที่เป็นสากลเลย เขาจะมีคุณหมออยู่ในโครงการนี้อยู่แล้วอะค่ะ มีเป็นหลายๆคนเลยค่ะ เราสามารถยื่นเรื่องไปได้ว่า เอ๊ะ เราได้วินิจฉัยแบบนี้มันจริงหรือเปล่า ที่คุณหมอท่านนี้วินิจฉัยว่าเราเป็นมะเร็ง เริ่มต้นเป็นมะเร็งทรวงอก เพราะฉะนั้นเราตรงนี้ค่ะ ในส่วนของบริการ Medicare ค่ะ เราสามารถยื่นเรื่องไปได้เลย แล้วเขาก็จะมีคุณหมอเฉพาะทางดู แล้วก็ช่วยกันวินิจฉัยเลยค่ะว่า เอ๊ะ แบบนี้ใช่ไม่ใช่ ถ้าใช่ก็จะมีวิธีการรักษาหลายๆแบบมาให้เราเลือก โดยที่เราไม่เสียค่า consult แล้วก็ไม่เสียตังค์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษของ Medicare นะคะสำหรับเอกสิทธิ์ของPrestige Club นะคะ ก็อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งปกติแล้วสมาชิก Medic Club คือแพงมากๆค่ะ แต่อันนี้เราได้ฟรีนะคะ เดี๋ยวยังไงพาจะให้รายละเอียดไว้ว่า Medic Club ดียังไง เดี๋ยวพาจะให้รายละเอียดไว้ข้างล่างนะคะ ก็เอกสิทธิ์ทั้งหมดที่ได้มาก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็มีได้ใช้บ้างแล้วก็ไม่ได้ใช้บ้าง แต่ส่วนใหญ่พอดูแล้วว่าโปรโมชั่นครั้งนี้คุ้มค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการที่จะเป็น VIP นี้ แล้วก็เบี้ยถูกๆ โปรโมชั่นครั้งนี้ก็ inbox เข้ามานะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ